สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาออกพื้นที่กันนะคะ เรามากันที่บ้านของลุงเรืองนะคะ เพื่อจะมาสอบถามเกี่ยวกับการทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสานของลุงนะคะ ค่ะ ก็ไปพบกับลุงได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุง
สวัสดี
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขออยากจะถามลุงว่าก่อนที่ลุงจะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงอะลุงได้ทำเศรษฐกิจแบบไหนมาก่อนไหมอะคะ
ลุงก็ช่วงนั้นคงมี ก็ทำพอเพียงมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็รูปแบบมันต่างไปจากนี้นะครับเพียง ช่วงนั้นพอพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ที่ทำนา เป็นที่นานะพื้นที่นา แต่ทีหลังลุงก็ยกขึ้นมาเป็นโรงที่เขาเรียกว่าไรนาต้นไม้ร่ม นะครับ ก็เผื่อว่างว่า มันอะไรดีขึ้นนะเราได้ทำได้ยัง แต่ท้ายสุดมันไม่ดีขึ้นนะครับ
หนึ่ง
จริงๆลุงคิดว่าเป็นการปรับตัวให้อยู่รอดมาว่าเหมือนชีวิตลุง ให้ลุงทำเนี่ยเป็นการปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพของลุงเพื่อการอยู่รอดนี่คือแนวทางที่ดีพอเพียงของลุง เพราะฉะนั้นเราต้องหันมาคิดเองนะครับเพื่อปรับตัวให้มันเหมาะสมกับเรากันให้สอดคล้องกัน ลุงก็พลิก นะครับการตามที่เห็นก็คือมีคู่ข้างเพื่อได้เอาปลาวายกันนะครับจริงๆแล้ว แรงบันดาลใจของลุงก็คือ ข้างโคลงเนี่ยลุงตอนลุงเล็กๆนี่ปลาโคลงนี่จะมานะครับ ซึ่งประมาณสัก10 กว่าปีที่ว่าปีนี้ปลาก็เริ่มลดลงลดลงอยู่เรื่อยนะครับพอลดลงอยู่เรื่อยเสร็จเนี่ยลุงก็มาคาดคิดว่าต่อไปปลาในเรื่องลำสยานเนี่ยอาจจะหมดนะครับ ก็คนมาขึ้นเครื่องมือในการหน้าแบบเชิงทำลายล้างเนี่ยก็มาขึ้นสูงขึ้นนะครับ ซึ่งลุงเองก็เลยคิดว่า ลุงต้องหันมา อนุรักษ์มันคือปล่อยนะ ตั้งแต่5,000 ปลาในถ่วงถีมาปล่อยไว้เผื่อมันอยู่ปลอดภัยแม้แต่ลุงเองก็ไม่เคยจับกิน นอกจากนั้นนั่นที่ปักหัวว่าได้แต่ตัวเองก็ไม่ยอมทำอยู่นะว่าเป็นเผือน เอาจริงเนี่ยมันทำด้านเดียวไม่ใช่ได้ ในประเทศนี้นะไม่มีวันประสบความสำเร็จต้องทำถูกด้านถูกปากท้วนที่มันเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยกับประเทศเนี่ย แกลุงบอกตั้งไม่ใช่ทำแต่เรื่องเศรษฐกิจแต่มันนี่เสร็จ ประเทศนี้ไม่ใช่อยู่เย็นเป็นสุขได้เรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นต้องทำการเมืองกันที่ไม่มีความเป็นธรรมให้มีความเป็นธรรมกัน ต้องทำวัฒนธรรมที่ดีกันทำเรื่องดีแต่ว่าทำไหนที่ไม่ดีก็ว่ากันไป นะครับต้องแสดงว่าต้องทำทางการเมืองเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมในการควบคุมของประเทศนี้ลุงคิดว่าเพื่อส่งผลทั้งเศรษฐกิจพอเพียงได้ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาที่ดินที่เกษตรกรไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยลุงคิดว่ามันสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศตอนนี้ถ้าเราแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก็อย่าเร่งที่ดีพอเพียงที่ทำเร็จ
ธรรมอ่ะ